โอ้ย พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีฮีจ้ะ สิให้เบิ่งอีหยัง โอ้ย เบิ่งต้นบัวหิมะข่อยเบิ่งพี่น้อง เบิ่งสภาพ ข่อยละยากเนาะ ยากนำอีพ่อข่อย แหม ข่อยละบ่ค่อยได้มาเบิ่งต้นบัวหิมะข่อยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เหี่ยว เหี่ยวแห้ง คือสิแม่นบ่รอดแล้วล่ะคือจ้านี่ เบิ่งแหน่ คือตอนแรกตอนฝนบ่ทันได้ตก ข่อยก็บ่ได้หดน้ำเพิ่นน่ะแหมพี่น้อง บ่ได้หดน้ำเพิ่น เบิ่งแหน่พู้น บ่ได้หดน้ำเพิ่น สงสัยเพิ่นขาดน้ำ เพิ่นเลยเหี่ยวแห้งลง พี่น้องเอ้ย บัดนี้มื้อสองมื้อคืนหลังมาฝนจึงตกใส่ โอ้ ตาย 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 ข่อยมาเหลือโตนต้นบัวหิมะข่อยเสียเนาะ ข่อยยากพี่น้อง ยากนำอีพ่อข่อยนั่นล่ะ เบิ่งแหน่ โอ้ย พวมสิงาม อุตส่าห์เพียรถนอมมาเบิ่งแหน่ มันยากเนาะ เฮ็ดจั่งใดจ้ะ แหน่ ถืกฝนเด้นี่ ถืกฝนเพิ่นเพิ่งคืนมา ข่อยยาก ข่อยบ่ได้หดน้ำ บ่มีผู้อยู่เฮือนพี่น้อง เบิ่งแหน่ ต้นนี้ก็ โอ้ยเนาะ ตาย ข่อยเสียดายเด้บัดนี้ พวมสิงามๆ ปลูกใหม่เนาะ แก้ตัวใหม่ เฮ็ดจั่งใด มันยากเนาะ บ่มีเวลาได้มาเบิ่งมาดูแลพี่น้องเอ้ย พาพ่อใหญ่พาอีพ่อก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกโรงพยาบาล ว่าแม่นทางเที่ยวไปนาเอาโลด ว่าทางเที่ยวไปไร่ก็บ่ปานเที่ยวไปไร่ไปนาเอาโลด คันแม่นสมัยก่อนก็ย่างก็จนทางเป็นโศกกันล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย โอ้ย ก็เสียดายเด้ อันนี้เพิ่นถืกฝนแล้วเพิ่นคืนมาพี่น้อง นี่ ตอนแรกก็กำลังสิเหี่ยวไปแล้วเด้ โอ้ ตาย มื้อนี้ก็คือสิมิดซีดี ย้านแม่นบ่รอด บ่รอดดอกคือพี่น้อง เบิ่งสภาพแล้ว บ่รอดดอกจ้านี่ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวดินพวกนี้ข้อยสิเอาไว้ปลูกพริก ปลูกพริก ปลูกกะหล่ำดาว พู้นน่ะจ้ะ พี่น้องเอ้ย ตายเบิด อันนั้นเน่าน้ำ ฮ้อนแล้วมาถืกฝนแล้วเน่าน้ำ หัวเพิ่นเน่าตาย อันหมู่นี้ มันฮ้อนช่วงหนึ่งว่าหั้น ข้อยก็บ่ได้หดน้ำ บ่ได้อยู่เฮือนแหมพี่น้อง คาแต่ไปเฝ้าพ่อใหญ่ เฝ้าไข้พ่อใหญ่อยู่โรงพยาบาล หาผู้สิหดให้ก็บ่มี คันสิให้อีแม่ลาวมาหดให้ ข้อยก็คิดเหลือโตนลาว อีแม่ข้อยลาวเฒ่าแล้ว ขาลาวบ่ดีแหมพี่น้อง ขาลาวบ่ดี ลาวย่างไปไสมาไสก็บ่สะดวกสบายอิหยังอีก ข้อยก็คิดเหลือโตนลาวหั้นนะ ก็เลย เอ้า ปล่อย ปล่อยเลยตามเลยเลยโลด บ่อยากสิเว้า อยากสิพากย์เลยจ้ะ ไปเบิดเลย เหลือบ่กี่ต้น แม่พี่น้อง น้อยลง น้อยลง ยังมีชีวิตอยู่นั่น สาม สี่ ห้า หกต้นนั่น โอ้ตาย นี่ความสิงาม สงสัยเพิ่นขาดน้ำแล้วพี่น้อง บ่มีน้ำ มันแห้ง มันร้อนคักอยู่บ้านข้อย คันหน้าแล้งจั่งซี้ ลำบากอยู่ ทดลองเนาะ ถือว่าเราทดลอง เป็นการเรียนรู้ไปในตัว เราสิได้รู้จักวิธีดูแลเพิ่น ว่าเพิ่นต้องดูแล ต้องรักษาเพิ่นจั่งใด เพิ่นจั่งสิใหญ่นำเรานะ เนาะ โอ้ย มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก็ตายแล้วพี่น้อง เหลืออยู่หกต้น โอ้ยตาย เสียดายเด้ เสียดายก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ มันยาก ยากหลายอันหลายแนว เอ้ย อันมื้อนี้ก็หัวแต่อันพาพ่อใหญ่ออกจากโรงพยาบาล มื้อนี้ก็ได้พี่น้อง พาพ่อใหญ่ออกจากโรงพยาบาล อันนี้เพิ่นฟื้นคืนมาเด้นี่ สงสัยเพิ่นถืกฝนน่ะนะ ฝนตกมื้อนั้นล่ะ เพิ่นถืกฝนเพิ่นก็เลยคืนมา เพิ่นสงสัยเพิ่นเริ่มสิเหี่ยวไปแล้วล่ะนี่ แต่ว่าเพิ่นคืนเพิ่นถืกฝน ต้นนี้ย้านมันไปแล้วอยู่นี่ โอ้ยเนาะ ก็ซ่างมันดอกเนาะ บ่เป็นหยัง <laughs> เสียดายก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ หามาปลูกใหม่ได้อยู่ อันนี้นะ อยากปลูกเราก็ซื้อมาปลูกใหม่ก็ได้ ไปละบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาส่องเบิ่งบัวหิมะในสวน ว่างเปล่าแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือบ่กี่ต้นก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวตรงนี้สิเอาไว้ปลูกบักพริกต่อไป ปลูกพริกปลูกหยังต่อไป เอาตากแดดไว้นี่ล่ะ กระสอบ เพราะว่ามันยังบ่ทันได้มีต้นมีหยังเกิดอยู่เนาะ ไปละจ้า มาอัปเดตต้นบัวหิมะ หล่อแหล่ลุงลิงพี่น้องเอ้ย ไปละจ้า เหลือบ่กี่ต้นดอกคือ ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เหลียวมาเบิ่งมาแล คลิปข้อยก็บ่ได้มีอิหยังดอกจ้า เรื่อยเปื่อย ไร้สาระ มองงองมาแงงบับ <laughs> บ๊ายบาย